สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะ รถข้างหน้านี่เลย เป็นรถตักนะคะ รถมือใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ร้านนะคะ คันนี้ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปีหกเจ็ดค่ะ ปีใหม่ๆเลย ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปีหกเจ็ดค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ข้างในตัวรถนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะ เป็นพัดลมนะคะ ไม่มีแอร์ ที ดับเบิลยู นะคะ สามสิบหก ค่ะ ข้างในตัวเครื่องนะคะ สภาพก็ประมาณนี้ ลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถตักนะคะ ก็แนะนำคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีหกเจ็ด มือหนึ่งนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมลุยเลยนะคะ ส่วนราคานะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ปีหกเจ็ด หากลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถามคันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ร้านเราก็ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ นะคะ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะก็จะมีรถไถหลากหลายรายการนะคะ ยันมานะคะ คูโบต้า อิซากิ หรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีนะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวน ผานบุกเบิกนะคะ ผานขุดมัน หรือผานยกล่องนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้บริการ ค่ะรุ่นไหนนะคะ ก็ สอบถามได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ หรือเข้ามาดูนะคะ ที่ร้านเราได้เลยนะคะ นี่ ร้านเรานะคะ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็น ร้านเดิมนะคะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านใหม่ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทลมกันทะลัก ถ้าสนใจรุ่นไหนนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ